เรื่องกโปตกาชาดก กโปตะ แปลว่านกพิราบ ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล มีพระภิกษุรูปหนึ่งมีนิสัยโลเล บางครั้งก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด เลิกทำความเพียร ปฏิบัติธรรมไม่สม่ำเสมอ จึงไม่สามารถบรรลุธรรมใดๆได้ เพื่อนพระภิกษุเห็นเช่นนี้ จึงพาท่านมาเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธองค์ทรงซักถามท่านก็ยอมรับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงระลึกชาติหนหลังของพระภิกษุรูปนี้ ด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ แล้วตรัสว่า เมื่อชาติก่อนภิกษุนี้ต้องสิ้นชีวิตเพราะความโลเลของตัวเอง มิหนำซ้ำยังเป็นเหตุให้บัณฑิตผู้หนึ่งต้องพลัดพรากจากที่อยู่อาศัยอีกด้วย ตรัสดังนี้แล้วจึงทรงนำกโปตกาชาดกมาตรัสเล่าดังนี้ ในอดีตกาล เมื่อครั้งพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติณกรุงพาราณสี ในสมัยนั้นชาวเมืองนิยมแขวนกระเช้าหญ้าไว้ในที่ต่างๆ เพื่อให้เป็นที่อาศัยของนกทั้งหลาย นกพิราบตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในกระเช้าหญ้าที่พ่อครัวของเศรษฐีผู้หนึ่งแขวนไว้ในโรงครัว ทุกๆเช้านกพิราบจะบินออกไปหากิน ครั้นตกเย็นก็บินกลับมานอนในกระเช้าหญ้านั้นอย่างเป็นสุขตลอดมา อยู่มาวันหนึ่ง กาตัวหนึ่งบินผ่านโรงครัว ได้กลิ่นหอมตลบอบอวนของอาหาร ทั้งกลิ่นปลา ทั้งเนื้อที่พ่อครัวกำลังปรุงอยู่ จึงอยากลิ้มลองรสอาหารนั้น มันจึงบินมาเกาะอยู่ที่กิ่งไม้ใกล้ๆ พร้อมทั้งหาอุบายที่จะเข้าไปในโรงครัว จนกระทั่งเย็น กาเห็นนกพิราบบินเข้ารังในโรงครัว มันจึงนึกกระหยิ่มในใจว่า ได้การละ เราจะใช้เจ้านกพิราบนี่ละ เป็นสื่อนำเราเข้าไปในโรงครัว เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น กาดำเนินการตามแผนทันที มันบินมาคอยดักนกพิราบที่หน้าโรงครัว และบินติดตามนกพิราบออกไปหากินด้วย นกพิราบรู้สึกผิดสังเกตจึงถามขึ้นว่า เจ้ามาคอยบินตามหน้าตามหลังเราอยู่ทำไม กาแซงตอบเอาใจเพื่อตีสนิทว่า ข้าพเจ้าถูกใจในกริยาท่าทางของท่าน อยากจะขออยู่รับใช้ใกล้ๆจ้านกพิราบแคลงใจจึงถามต่อไปว่า เจ้ากับเรากินอาหารต่างกัน เจ้ากินเนื้อส่วนเรากินเมล็ดพืช จะไปด้วยกันได้อย่างไร กาหัวไวรีบตอบทันทีว่า ก็กินอาหารไม่เหมือนกันนะสิจ๊ะ จึงไปด้วยกันได้ เพราะจะได้ไม่แย่งกันกิน ข้าพเจ้าจะบินออกไปพร้อมๆกับท่าน แล้วต่างแยกกันไปหากิน ถึงเวลาเย็นก็บินกลับรังพร้อมๆกันไงล่ะ เมื่อกายืนยันเช่นนั้น นกพิราบก็ไม่ว่าอะไร แต่ก็ไม่ไว้ใจในความตะกละตะกลาม อันเป็นนิสัยของพวกกา จึงเตือนกาไว้ก่อนว่า ถ้าเจ้าจะอยู่กับเราแล้วก็อย่าได้ไปลักอาหารในครัวกินล่ะ มิฉะนั้นจะพากันเดือดร้อน เมื่อการรับคำแล้วก็ต่างแยกย้ายกันไปหากิน กาบินไปคุ้ยเขี่ยจิกกินหนอนในกองขี้วัวจนอิ่ม แล้วบินกลับไปคอยนกพิราบใกล้ๆโรงครัว เมื่อนกพิราบกลับจากหากินก็เป็นเวลาเย็นมาก กาก็แซงพูดเตือน ท่านไม่ควรทะเลถลายหากินจนค่ำมืดเกินเวลาเช่นนี้ แล้วบินเข้าไปที่โรงครัวพร้อมกับนกพิราบ พ่อครัวเห็นว่ากาเป็นเพื่อนกับนกพิราบก็ไว้ใจ จึงหากระเช้าหญ้ามาแขวนให้กาอีกกระเช้าหนึ่ง นับแต่นั้นมานกทั้งสองตัวก็บินไปหากิน แล้วกลับรังพร้อมๆกันทุกวันเสมอ อยู่มาวันหนึ่ง มีคนนำปลาและเนื้อจำนวนมากมาฝากท่านเศรษฐี พ่อครัวก็นำมาแขวนไว้ในโรงครัว กาเห็นแล้วน้ำลายสอ จึงคิดหาทางจะกินให้ได้ รุ่งเช้าถึงเวลาออกหากิน กาแกล้งทำเป็นปวดท้อง บินไม่ไหว นกพิราบรู้ทันจึงพูดตรงๆว่า เจ้ากาเอ๋ย เรารู้หรอกนะ ว่ากาเช่นเจ้าไม่มีโรคปวดท้องมารบกวนเลย เพราะธรรมชาติของกาย่อมหิวอยู่ตลอดเวลา เจ้าคงอยากจะกินปลาและเนื้อในครัวละสิ อย่าเลย นั่นมันเป็นอาหารของมนุษย์ เราออกไปหากินด้วยกันเถอะ แต่กาไม่ยอมไป นกพิราบจึงเตือนซ้ำอีกว่า ถ้าเจ้าเห็นแก่ความอยาก เจ้าจะต้องเดือดร้อนแน่ ว่าแล้วก็บินร่อนออกไปหากินตามลำพัง ฝ่ายพ่อครัวได้ลงมือประกอบอาหารมากมายหลายชนิดด้วยปลาและเนื้อที่ได้มา เมื่อปรุงอาหารเสร็จแล้วจึงใส่หม้อนึ่งตั้งไฟไว้บ้าง หมักไว้บ้าง โดยเอาฝาปิดแง้มๆไว้พอให้อากาศถ่ายเทได้ จากนั้นจึงเดินออกไปนอกโรงครัวเพื่อรับลมให้หายเหนื่อย กาเห็นเป็นโอกาสเหมาะ จึงลงจากกระเช้าไปแอบอยู่ใกล้ๆกระชอน แต่เคราะห์ร้ายปีกไปกระทบกระชอนเสียงดัง แกรกพ่อครัวได้ยินก็สงสัยจึงกลับเข้ามาดู เห็นกากำลังขยับปีกจะบินหนีก็โมโหสุดขีดคิดว่า กาใจชั่ว อุตส่าห์ให้ที่อยู่แล้วยังเนรคุณ จะเอามันไว้ทำไม จึงปิดประตูต้อนจับกาจนได้ ชะชะ เจ้ากาเนรคุณ มาอาศัยแล้วยังคิดไม่ซื่อ น้อยแน่คิดจะกินเนื้อที่ข้าหมักไว้ทอดให้ท่านเศรษฐี ดีละ ข้าจะจับเจ้ามาหมักดูบ้างว่าจะน่ากินไหม ครั้นตกเย็นนกพิราบบินกลับจากหากิน เห็นกาไม่มีขน ตัวเกลี้ยงเป็นมัน นอนหายใจแผ่วๆด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสกำลังจะขาดใจตาย จึงพูดขึ้นว่า เจ้าได้รับความทุกข์ใหญ่หลวงเช่นนี้ เพราะนิสัยโลเลทำดีไม่ได้ตลอด เอาแต่ความโลภเป็นที่ตั้ง และไม่เชื่อเรา ครั้นแล้วนกพิราบก็คิดว่าตนคงอยู่ที่โรงครัวต่อไปอีกไม่ได้แล้ว เพราะกาทำให้เขาไม่ไว้วางใจเสียแล้ว อันตรายอาจจะมาถึงตัวเมื่อไหร่ก็ได้ จึงบินไปหาที่อยู่ใหม่ ส่วนกาก็นอนตายอยู่ในกระเช้านั่นเอง เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสกโปตกาชาดกจบลงแล้ว พระพุทธองค์ทรงแสดงอริยสัจสี่โดยอเนกปริยาย ภิกษุผู้โลเลสามารถนำใจไปตามพระธรรมเทศนา จนได้สำเร็จเป็นพระอนาคามี ณ ที่นั้นเอง จากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประชุมชาดกว่า กาได้มาเป็นภิกษุผู้โลเลในครั้งนี้ นกพิราบได้มาเป็นพระองค์เอง